บ้านกกตูมเรานะคะ จะมีการรำนะคะ แต่ทำไมมารำแดดร้อนมากเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะกำลังนะคะ ไปดูเขารำเป็นการรำของชาวบ้านกกตูมนะคะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะ แต่ละคนนี้ค่ะสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ
หมอกแดดหมอกแดดมันละมืดมืด หมอกแดด
แดดก็ร้อน
เป็นหมอกด้วยไงแล้วก็มีแดดด้วย พร้อมนะครับเขาจะ
อืม ร้อนแสงแดดเลยนะคะ
มันเป็นเหมือนคล้ายเหมือนหมอกไม่ชัดเลยเนาะ